โอเค ตัวนี้ค่ะเป็นน้ำประปานะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ bowsure ค่ะ วันนี้นะคะโบมีสิ่งดีๆ มานำเสนอเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ นี่คือติดตั้งก๊อกกรองน้ำที่สามารถใช้และดื่มได้ค่ะ อันนี้นะคะโบขอไม่บอกยี่ห้อเนอะเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรนะคะ แต่ก็ตามนี้ค่ะตามกล่องที่โบโชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นะคะเราต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น 2 หัวนะก๊อกแรกค่ะ ก็สามารถเปิดเป็นใช้น้ำเป็นน้ำประปาใช้ล้างจานอะไรทั่วไปอะค่ะ แล้วก็ส่วนก๊อกที่2อะค่ะไอเนี้ยเราจะเป็นน้ำสามารถน้ำดื่มล้างหน้า หรืออะไรก็แล้วแต่นะเพื่อนๆแล้วแต่จะใช้ก็สามารถดื่มได้ เพราะอันนี้เขาบอกว่าเป็น H2O Pure Life ตัวเนี้ยค่ะ มันจะเป็นหัวก๊อก ซึ่งเป็นหัวก๊อกชนิดเซรามิกถึง 7 ชั้นด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องพร้อมกันนะคะ และเดี๋ยวเราจะต่อกันไปด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูนะสำหรับผู้หญิงนะ ว่ามันจะต่อง่ายหรือยากเพียงไหน อันนี้แกะเลยนะ แกะมาดูพร้อมๆกันค่ะ ชุบ มากันอย่างนี้เลย เอาละค่ะ จากที่เราได้แกะกล่องแล้วก็ตอนนี้นะคะไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มาในถุงนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่เราต่อกับก๊อกบ้านเราเนี่ยค่ะ หัวก๊อกสีตรงตัวเนี้ยมันคือใช้งานได้หมดเลยนะ แต่ในที่นี้ค่ะต้องเลือกให้เข้ากับหัวก๊อกที่บ้านของคุณค่ะ อันนี้โบได้ทำการเทียบเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งตรงนี้โบเลือกมาแล้วนะ ก็ใช้เพียงตัวนี้ค่ะ ประกอบก่อนนะคะ และอันนี้จริงๆเขาใส่มาให้นะ ปึ๊บโบถอดออกเพราะยังไงค่ะ จะบอกว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยโบลองแกะออกดูนะ ก็คือตัวนี้ที่บอกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ตัวก๊อกนี้อ่ะเดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูก่อน มันมาประกอบกันมาอย่างนี้ถูกไหมคะ เราหมุนออกค่ะเพียงเล็กน้อย มันอาจจะแน่นฝืนกำลังเรานิดนึงเนาะ แต่มันจะมีตัวเขี้ยวเขาล็อกอะค่ะ เขี้ยวล็อกปุ๊บปลดล็อกปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มีไส้ในที่ว่าเป็นเซรามิกถึง 7 ชั้น เป็นตัวกรองน้ำให้เราเพื่อดื่มใช้กันได้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวโบจะประกอบให้เพื่อนดูค่ะ ของตัวก๊อกต่อเชื่อมกับก๊อกเราก่อนนะ ไม่ยากไม่ยาก น่าจะได้อยู่ นี่ค่ะ ขอเลื่อนไอสิ่งที่เราไม่ใช้ไปก่อนนะ ตัวนี้นะคะ เข้าค่ะ แล้วเราก็ใส่ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรซิลิโคน แหวนตัวไม่ให้แบบน้ำซึมอ่ะ เราดันไปที่สุดเลย แล้วเดี๋ยวถ้าเราหมุนเกลียวแน่นเดี๋ยวมันก็ลงไปเองแหละ แต่ด้วยความปราณีตเนาะผู้หญิงอ่ะ ถูกต้องนะอย่างเงี้ย เพื่อนๆระวังเกลียวหวานนะคะ เราอย่าปีนเกลียวนะ อย่าปีนเกลียวนะจ๊ะ โอเค สุดมือค่ะ แค่นั้นพอ ตัวนี้นะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องตกใจเพื่อนๆ เพราะตัวนี้เรามียางรองรับไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะหมุนประกอบเข้าไปเลยนะ สุดมือค่ะ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ นะคะ อันนี้โบล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างจะสะอาดแล้วแหละ อันนี้โบขอแกะนะคะ ขออนุญาตแกะเลย เราแกะแล้วก็ใส่ได้เลย คว่ำลงนะคะ คว่ำลง ชึบ แล้วเราก็หมุนค่ะ อันนี้อย่างที่โบว่ามันจะมีเกลียวนะ มีเกลียวตรงนี้ นี่ค่ะ แค่นี้ แค่นี้ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวโบจะสวมเข้าไป จับสักนิดนึง โอเค แน่นหนา เห็นไหมเพื่อน เช็คงานอีกรอบหนึ่งเลยนะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วเป็นการพร้อมจะใช้งานนะคะ อันนี้เดี๋ยวโบจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นตัวกรองค่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นน้ำก๊อกธรรมดานะคะ เดี๋ยวโบต้องบอกแจ้งก่อนว่าประปาตอนนี้เขาก็ยังใช้กันอยู่นะ อาจจะแบบไม่ได้ฟู่ฟ้าแบบความแรงนะ แต่ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะแรงกว่านี้แหละเมื่อตอนตกเย็นนะ แล้วก็ถ้าเมื่อเราจะใช้ตัวกรองน้ำซึ่งเป็นทำให้น้ำดื่มให้กับเราได้นะคะ น้ำกรองนั่นเองค่ะ สับหัวเป็นอีกข้างหนึ่ง ตัวนี้ค่ะเป็นน้ำประปานะเพื่อนๆขอดมก่อน กลิ่นคลอรีน ก็คือกลิ่นน้ำแบบน้ำประปา อันนี้คือไม่มีกลิ่นอะไรเลย ปราศจากกลิ่นเลยนะ ต่อไป โบจะขอลองชิม โบจะไม่ขอลองชิมน้ำประปานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวโบจะลองชิมตัวที่เขาทำกรองให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มันเป็นน้ำดื่มได้อะมันไม่ฝาดนะ รู้สึกว่ามันสะอาด นั่นแหละค่ะ โบจะย้ำถึงทริคในการใช้ก๊อกนิดนึงนะคะ เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆค่ะ ไอ้นี้นะคะ ถ้าก๊อกตัวฝั่งด้านของกรองน้ำนะคะ ในระหว่างเริ่มแรกของวันค่ะ ที่เราใช้นะคะ เราเปิดน้ำทิ้งไว้ค่ะ 5 วินาทีค่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ก๊อกนานอย่างน้อย 2 วันนะคะ เราจะกลับมาใช้เนี่ย เราจะต้องเปิดน้ำเพิ่มขึ้นอีกเป็น 15 วินาทีค่ะ เพื่อสุขภาพของแก่ตัวท่านเองนะคะ ค่ะที่สำคัญค่ะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ค่ะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งกิ้งๆให้โบด้วยนะคะ เพื่อรับคลิปใหม่แจ้งเตือนนะจ๊ะ แต่วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย